ยินดีต้อนรับสู่รายการโยคะเพื่อสุขภาพ สี่ สัปดาห์ของเราซึ่งเราจะร่วมกันเพื่อปรับปรุงสุขภาพข้อต่อเพิ่มความยืดหยุ่นและเริ่มต้นวันใหม่ในวิธีที่อ่อนโยนและเป็นบวกที่สุดเตรียมเสื่อโยคะพื้นที่เงียบสงบแล้วมาร่วมฝึกซ้อมครั้งแรกกับเรา โอเคตอนนี้เราจะเริ่มด้วยท่าที่ง่ายๆกันก่อนเพื่อให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายนั่งไขว่ห้างและผ่อนคลายอย่างเต็มที่วางมือเบาๆบนเข่าผ่อนคลายไหล่และปล่อยให้ความเครียดในหนึ่งวันละลายหายไปค่อยๆหลับตาหายใจเข้าลึกๆและหายใจออกช้าๆหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งและหายใจออกเบาๆรู้สึกถึงการหายใจทีละน้อยที่นำคุณกลับมาสู่โลกของตัวคุณเองกลับมาสู่ความนิ่งสงบและสันติต่อไปเราจะมาดูท่าที่สองกันนะคะยังคงรักษาท่านั่งขัดสมาธิให้สบายหายใจเข้าค่อยๆกางแขนออกไปด้านข้างจากนั้นยกขึ้นสูงเหนือศีรษะโดยให้ฝ่ามือหันเข้าหากันรู้สึกถึงความยืดหยุ่นอ่อนโยนในหลังหายใจออกค่อยๆวางแขนลงมาข้างลำตัวอย่าลืมรักษาหลังให้ตรงและคอให้ผ่อนคลาย ทำซ้ำอีกสองครั้งอย่างช้าๆและควบคุมได้ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกวางแขนลงโดยให้ลมหายใจคงที่ ทีนี้มาดูท่าที่สามกันบ้างซึ่งจะช่วยยืดไหล่แขนและเปิดหน้าอก นั่งตัวตรงรักษาท่าทางให้มั่นคง หายใจเข้าประสานมือทั้งสองไว้ข้างหน้า หายใจออกยกฝ่ามือขึ้นและค่อยๆยกแขนขึ้น ดันแขนขึ้นโดยเปิดหน้าอกไปข้างหน้า ค้างท่านี้ไว้โดยหายใจเข้าและหายใจออกอย่างสบายๆ ต่อไปงอข้อศอกเล็กน้อยโดยนำมือไปไว้ด้านหลังศีรษะ ยกหน้าอกขึ้นโดยรู้สึกถึงการยืดบริเวณไหล่และหน้าอก และเมื่อพร้อมแล้วหายใจออกเบาๆแล้ววางแขนลงช้าๆผ่อนคลายไหล่และแขน ตอนนี้เรามาถึงท่าที่สี่ซึ่งจะช่วยยืดด้านข้างของสะโพกและทำให้กระดูกสันหลังด้านข้างอ่อนนุ่มลงนั่งตัวตรงโดยไขว่ห้างและนั่งสบายหายใจเข้ายกแขนขวาขึ้นช้าๆยกขึ้นเหนือศีรษะวางมือซ้ายเบาๆบนพื้นข้างๆคุณโดยงอข้อศอกซ้ายเล็กน้อยเพื่อทำหน้าที่เป็นจุดรองรับหายใจออกเอนไปทางซ้ายยืดสะโพกขวาและข้างลำตัวขวาหันศีรษะขึ้นมองค้างท่าไว้และหายใจเข้าออกสม่ำเสมอรู้สึกยืดเบาๆไปตามแนวด้านใดด้านหนึ่งของร่างกาย กลั้นหายใจสักนิดจากนั้นค่อยๆกลับมายังตรงกลาง แล้วตอนนี้เรามาเปลี่ยนข้างกันบ้าง หายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้นสูงแขนขวาไปด้านข้าง ทำซ้ำแบบเดียวกัน ถัดไปคือท่าที่ห้าเน้นการเปิดหน้าอกและทำให้บริเวณไหล่และหลังส่วนบนนุ่มนวล นั่งตัวตรงและรักษาท่าทางที่ดี หายใจเข้ายืดแขนตรงออกไปข้างหน้า จากนั้นยกแขนขึ้นเหนือศีรษะยืดแขนให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ต่อไปดันข้อศอกออกไปด้านข้าง โดยนำมือไปไว้ด้านหลังศีรษะ ยืดหน้าอกไปข้างหน้าเล็กน้อยโดยให้ดวงตามองขึ้นไปในแนวทะแยงมุม ค้างท่านี้ไว้ สองถึงสาม วินาทีโดยหายใจเข้าออกสม่ำเสมอ จากนั้นหายใจออกแล้ววางข้อศอกลงช้าๆผ่อนคลายไหล่และแขน และตอนนี้เรามาถึงท่าที่หกแล้วซึ่งเป็นท่าออกกำลังกายที่เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพมากในการผ่อนคลายบริเวณคอและลดความตึงเครียดที่ไหล่และคอนั่งตัวตรงและผ่อนคลายไหล่หายใจเข้าออกสม่ำเสมอหายใจออกหันศีรษะไปทางขวาช้าๆจ้องมองไปด้านหลังไหล่ขวาและรู้สึกตึงบริเวณคอเล็กน้อยหายใจเข้าหมุนศีรษะกลับมาที่ศูนย์กลางหายใจออกหันศีรษะไปทางซ้ายอย่างเบามือค้างท่าไว้สักครู่จากนั้นหายใจเข้าและคืนศีรษะกลับสู่ศูนย์กลาง ทำซ้ำหลายๆครั้งตามจังหวะการหายใจตามธรรมชาติให้ไหล่ผ่อนคลายและเคลื่อนไหวช้าๆอยู่เสมอ เราดำเนินการต่อด้วยท่าที่เจ็ดซึ่งเป็นท่าที่นุ่มนวลแต่ยอดเยี่ยมสำหรับการคลายความตึงเครียดที่คอและไหล่นั่งตัวตรง มือขวาเอียงไปด้านข้างเล็กน้อยเพื่อรักษาสมดุลหายใจเข้ายกมือซ้ายขึ้นและวางไว้ที่หูขวาเบาๆหายใจออกเอียงศีรษะไปทางซ้ายรู้สึกถึงการยืดบริเวณคอด้านขวาค้างไว้สัก สองถึงสาม วินาทีโดยหายใจเข้าออกสม่ำเสมอ จากนั้นหันศีรษะเล็กน้อยโดยวางมือไว้บนศีรษะ ก้มศีรษะไปข้างหน้าเล็กน้อยรู้สึกว่าด้านหลังคอผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น จากนั้นค่อยๆกลับสู่ตำแหน่งเริ่มต้น สลับข้าง มือซ้ายไปด้านข้างมือขวาขึ้น ทำแบบเดียวกัน ถัดไปคือท่าที่แปดซึ่งเป็นท่าที่ยืดด้านข้างและไหล่ลึกๆเพื่อช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตในร่างกายส่วนบนนั่งให้มั่นคงโดยไขว่ห้างและหลังตรงหายใจเข้ายกแขนขวาขึ้นเหนือศีรษะโดยให้แขนตรงเหยียดแขนซ้ายไปข้างหน้าและแตะพื้นเบาๆให้ไหล่ซ้ายผ่อนคลายหายใจออกเอนไปทางซ้ายยืดสีข้างขวาและซี่โครง ค้างไว้ สองถึงสาม วินาทีหายใจเข้าออกสม่ำเสมอและรู้สึกถึงการยืดออกตามธรรมชาติของร่างกาย จากนั้นค่อยๆกลับสู่ตำแหน่งเริ่มต้น เปลี่ยนข้างหายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้นเหยียดแขนขวาออกไปและเอียงไปทางขวา มาต่อกันที่ท่าที่เก้ากันเลยค่ะการพยุงยืดสะโพกหลังส่วนล่างและด้านข้างเอว นั่งขัดสมาธิให้สบาย วางมือทั้งสองข้างไว้ข้างหน้าคุณเบาๆโดยให้ฝ่ามือคว่ำลงบนพื้น ค่อยๆเคลื่อนไหวแขนไปทางซ้ายเล็กน้อยโดยให้ไหล่ตรงและหลังนิ่งไว้ หายใจเข้าเตรียมตัว หายใจออกกลิ้งมือทั้งสองข้างเบาๆไปทางเท้าซ้ายโดยนำร่างกายมาด้วยมือ รู้สึกถึงความยืดหยุ่นจากสะโพกขวาและข้างลำตัวขวา กลั้นหายใจไว้สักสองสามครั้งแล้วค่อยๆกลับสู่ศูนย์กลาง ทำซ้ำแบบเดียวกันกับด้านขวาโดยเหยียดแขนไปทางขวาและกลิ้งตัวไปทางเท้าขวา และตอนนี้เราก็มาถึงท่าสุดท้ายของการออกกำลังกายประจำวันนี้นั่นก็คือการยืดกล้ามเนื้ออย่างล้ำลึกที่ช่วยเปิดสะโพกยืดหลังและผ่อนคลายร่างกายทั้งตัว นั่งสบายๆโดยให้ฝ่าเท้าแตะกันใช้ทั้งสองมือดึงส้นเท้าเข้ามาใกล้ลำตัวเบาๆยกก้นของคุณเบาๆจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งเพื่อหาตำแหน่งนั่งที่สบายและมั่นคงพลิกฝ่าเท้าขึ้นประสานนิ้วมือเข้าด้วยกันและจับนิ้วเท้าของคุณอย่างเบามือหายใจเข้าดันหน้าอกขึ้นโดยให้หลังตรงหายใจออกยืดตัวไปข้างหน้ารู้สึกถึงการยืดที่หลังเมื่อพร้อมแล้วให้ก้มตัวไปข้างหน้าอีกนิดหน่อยกดข้อศอกลงไปที่ขาเบาๆเพื่อช่วยยืดต้นขาส่วนในค้างท่านี้ไว้โดยหายใจเข้าลึกๆช้าๆหลายๆครั้ง เราได้เสร็จสิ้นวันแรกของการเดินทางโยคะเพื่อสุขภาพ สี่ สัปดาห์ของเราแล้ว ขอบคุณที่สละเวลารับฟังร่างกายและร่วมดูแลสุขภาพกระดูกและข้อต่อทุกเช้า พยายามทำต่อไปก้าวเล็กๆน้อยๆในแต่ละสัปดาห์จะสร้างความแตกต่างครั้งใหญ่ให้กับร่างกายและจิตใจของคุณ พบกันใหม่วันศุกร์หน้าเวลา เจ็ดนาฬิกาสำหรับการฝึกซ้อมครั้งถัดไปของเรา ขอให้เป็นวันใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังและความสุขนะคะ